เปอร์และพี่ไอซ์ยังคงเดินอยู่ละแวกรอบๆโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยกันนะครับ มาดูกันต่อครับว่าสมัยม.2 ถึงม.3 นั้นพี่ไอซ์เขาเห็นอะไรจากละแวกนี้ และสามารถนำมาทำเป็นธุรกิจได้บ้างครับ
เดี๋ยวพาเนี่ยไปดูพระ
ที่ไหนครับ
ตรงเนี้ยสะพานเหล็ก
สะพานเหล็กขายพระ
ไม่รู้ใช่ป่ะเดี๋ยวพาไป
ปกติมันขายเกมไม่ใช่เหรอ
พวกนี้เป็นไมคอนหมดเลยใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยเขาว่าจะมาซื้อทองไมคอนแล้วมันจะมีแหวนแบบประเภทเนี้ย วงละ60วงละ100เสร็จแล้วเขาซื้อฝั่งนี้เขาเดินข้ามไปฝั่งนี้เขาไปซื้อถุงเนี่ยถุงพวกกำมะหยี่
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ไปแพ็คขาย ต้นทุนประมาณ 60-70 แต่ขาย 300 500 ถ้าเราเห็นในห้างจะมีเป็นตู้ไอ้ที่จะมีขายกำไลข้อมือจะมีขายสร้อยอะไรเนี่ยเขาอะมารับของแถวนี้
แล้วทำไมพี่ถึงรู้
เดินผ่านนะมันทำให้เห็นช่องทางว่าสิ่งที่เราเดินผ่านทุกวันอย่างเงี้ย มันอยู่ตรงเนี้ยมันได้มูลค่าหนึ่งแต่เมื่อมันเปลี่ยนที่อ่ะมันเป็นอีกมูลค่าหนึ่งแต่ว่าคนเนี้ยส่วนใหญ่ตามหาแหล่งที่มาไม่เจอ
เคยซื้ออะไรไปขายจากแถวนี้บ้างไหมครับ
จากนี้เคยไปซื้อผ้าข้างบนมาเย็บถุงผ้าขาย
ตรงไหนพาไปดูได้ไหม
ข้างบนนะ
ไป นำเลย
อย่างผ้าอย่างเงี้ยถ้าเราเดินร้านข้างล่างเงี้ยพวกผ้ามันก็จะราคาแพง แล้วเรามาเลือกผ้าพวกนี้ลายผ้ามันจะไม่เหมือนลายผ้าข้างล่างแต่ว่าขายพับละ50
อ๋อขายถูกมาก
ถูกมากเอาเนี้ยไปขึ้นเป็นกระเป๋าทำเป็นถุงผ้าใส่ดินสอแล้วก็ไปซื้อซิปข้างล่างไปให้ร้านเย็บ ตกเฉลี่ยเย็บใบละ10 บาทขายได้ใบละ100 150
อะไรที่ทำให้พี่คิดแล้วเดินผ่านผ้าแถวนี้แล้วคิดจะทำกระเป๋า
คือ เราอะต้องเอาเสื้อผ้ากลับเพชรบุรีแต่ถ้ามันเป็นกระเป๋าเดินทางจะเดินถือเข้าออกโรงเรียนเนี่ยมันก็ดูเหมือนมันเทอะทะเกินไปเลยเราอยากได้เป็นถุงผ้าทำเสร็จปุ๊บเพื่อนชอบเอาไปให้ทำแจกทำ
วิธีการเดียวกับเหมือนขายน้ำเลยเราขายน้ำได้เพื่อนบอกว่าขอแบ่งขายเพราะเพื่อน
ก็คือ ของแบ่งขายคือมันคือทุกอย่างเนี่ยมันเสมือนว่ามันบังเอิญอะเหตุการณ์เหมือนมัน
แต่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เหตุการณ์มันเสมือนบังเอิญ
ถ้ามาไตร่ตรองดูหลายๆเหตุการณ์มันจะมาในแพทเทิร์นเดียวๆกัน
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เฮียสวัสดีครับ
เฮียสวัสดีครับ
เฮียจำพี่ไอซ์ได้ไหม
เราจำได้
จำได้ว่า
<laughs> ก็เมื่อก่อนน้องเขายังเป็นนักศึกษาอยู่เลย ก็เราก็โอเคก็มาเดินแถวนี้มาซื้อของ
พี่ไอคิดว่ามันเป็นสัญชาตญาณของพี่ไอซ์เห็นอะไรก็อยากที่จะเอามันมาทำให้มันเกิดเป็นธุรกิจ
มันหล่อหลอมเรามาจากเหตุการณ์ที่เราต้องเจอมันทำให้เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ในจุดที่เราอยู่ข้างในจุดที่เราเป็นเริ่มเนี่ยสมัยเรียนประถม เราพูดติดอ่างมาอยู่หอเราโดนเพื่อนแกล้งมันก็เป็นที่มาของการค้า ประถมที่ไผ่งามคือเราเข้าอ่ะระหว่างเทอม แล้วเราว่าเด็กใหม่มันก็ชอบแกล้งเด็กใหม่เราก็เบื่อ เขาสั่ง KFC สั่งแมคโดนัลล์มากินกัน เขาไม่เคยเรียกเรากินอ่ะ เราพูดไม่ได้อ่ะใช่ป่ะพูดเดี๋ยวก็โดนล้อ พอดีป้าเนี่ยฝากพระเอามาฝากให้อาจารย์จะให้อาจารย์ดูแลเราดีๆเป็นพิเศษหน่อยจะได้แบบช่วยดูเป็นพิเศษพอดีพระที่ได้มาเยอะมาก
จะได้เอ็นดู
ตรงชั้น4มันเป็นชั้นวิทยาศาสตร์ก็จะมีแบบพวกแมวดองเด็กดองอะไรพวกนี้เราว่าบิวว่านี้มีผีคือเราก็เอามาตีตารางผีเหรียญ เราก็ชวนเพื่อนมาเล่นจุดธูปอัญเชิญวิญญาณเองแล้วก็ชักนิ้วออกบอกว่าผีมา ก็เริ่มกลัวผีกัน เราก็เลยกลัวผีไหมมีพระ ไม่ชอบ องค์ละ400 500อะไรเงี้ยคนไหนก็แกล้งเยอะแพงหน่อยคนไหนดีๆก็ขายแบบถูกๆอะไรอย่างเงี้ย พวกเพื่อนอยู่หอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวที่มีเงิน
ครับ
แต่ว่าตอนเข้าหอมาจะได้เงินติดตัวมานิดหน่อยแต่จะมีของนาฬิกาแท็กฮอยเออร์รองเท้าด็อกเตอร์มาตินพวกนี้ก็จะเอาเงินไปเล่นนู่นเล่นนี่กันเพราะนั้นก็จะเอาของมาถอดจะมายืมเงินเราตอนที่เราได้ของมาปุ๊บเราก็ใส่คนนี้ชอบแล้วก็คู่นี้รับมา 1,500 คนนี้ชอบ2,000 ละกันเพื่อนกัน เราก็ขายต่อ 2,000
เพื่อนกันไปขาย 2,000 เพื่อนอันไม่เอากำไรเฮ้ย
ไม่ใช่ มันคือ
เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิคเหมือนเราให้ยืมเงินเนี่ยแต่
นี่ประถมเหรอเนี่ย
ประถม
ฮะ
ผู้ชายคนนี้มีหัวการค้ามาตั้งแต่สมัยยังเด็กแล้วนะครับ เริ่มทำการค้าขายตั้งแต่สมัยอยู่ป.3 ทำงานหาลู่ทางธุรกิจมาโดยตลอด และเขาก็สามารถใช้หนี้ 35 ล้านบาทที่บ้านได้จนหมด หลังจากที่เขาเรียนจบมหาวิทยาลัยมาเพียงแค่ปีครึ่งเท่านั้นเองครับ
พี่หาวิธีใช้เงินให้กับครอบครัวยังไงธุรกิจด้านไหนที่แบบว่า
ใช้น้ำผลไม้
ผลไม้
นะคือตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องตลาดน้ำผลไม้ที่ตอนที่เราเอาไปฝากขายเงี้ยคือเราต้องซื้อเงินสด แต่เราโดนเครดิต
มันต้อง advance
ดังนั้นวิธีการที่เรามองคือเราก็เปลี่ยนรูปแบบตลาดใหม่ก่อนที่จะทำอะไรเราต้องถามว่าลูกค้าเราเป็นใครแล้วคนที่เป็นลูกค้าทำไมต้องใช้ของเราเราก็มองเห็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่ง คือจังหวัดเพชรบุรีมีวัดเยอะ แล้วมีคน
เสียเยอะ
แล้วแบบเป็นคนเสียเยอะคือจริงๆทุกที่มันมีคนเสียทุกวันอยู่แล้วอ่ะแต่หนึ่งคนอยู่วัดอยู่7 วัน เฉลี่ยงานตามต่าง
จังหวัด
จังหวัด มาคือละ200ถึง300 คน เราได้เงินสด ดังนั้นเราก็เจาะกลุ่มนี้เข้าไปคุยสัปเหร่อหลวงพ่อวัดนู้นวัดนี้ ทำให้เราซึมตลาดพวกนี้เข้ามา เราไปอยู่ในจุดที่คนต้องใช้ของเรา ภายในปีครึ่งมันก็สามารถพลิกฟื้นกลับมาได้ คือคนเนี่ยชอบบอกว่าเก่งประสบความสำเร็จแต่ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นอย่างจุดหนึ่งเพื่อนำคุณไปสู่อีกจุดหนึ่งวันนี้คุณมีปัญหาระดับนี้คุณสามารถแก้ได้วันข้างหน้าปัญหาคุณจะใหญ่มากขึ้นแต่คุณก็ต้องรับมือมันให้ได้
ดวงอาทิตย์ ร้อนแรงแผดเผาใจ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ไอซ์เป็นอย่างมากที่วันนี้สละเวลามาให้ความรู้ ได้พาเรามาเที่ยวในมุมมองที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนและที่สำคัญเราได้เห็นภาพที่ชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นว่าไอ้สิ่งต่างๆรอบๆตัวเรานั้น มุมมองของคนที่เขามองในมุมที่แตกต่างจากเราไปนั้นเนี่ยเขาสามารถทำให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเขาได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปหาอะไรทานกัน
คล้ายดังคนสับสนหนทาง เส้นทางเดินวันนี้ ไม่มีใครคอยชี้ ว่าดีร้าย หากเป็นใครที่คอยตัดสิน ทุ่มลงไปหมดแล้วทุกสิ่ง ฟ้าคอยพิสูจน์ฉันชั่วข้ามคืนเปลี่ยนผัน จะไม่ท้อ ดังดวงอาทิตย์ร้อนแรงแผดเผาใจ โหดร้ายเพียงใดทางที่โรยไปด้วยความน้ำทิ่มแทง จิตใจ ฉัน ทุกระทมต้องตรงเท่าไร เพราะเพียงใครต่อใคร ไม่มองดูข้างใน กลับตัดสิน หนักแค่ไหนจะทำให้รู้ ทุกในใจเก็บไว้ซ่อนอยู่ ใช้เป็นแรงผลักดัน ให้วันคืนเปลี่ยนผัน ตอบคำถาม ดังดวงอาทิตย์ร้อนแรงแต่เผาใจ โหดร้ายเพียงใดทางที่โรยไปด้วยความน้ำทิ่มแทง จิตใจ ไม่ยอมให้ใครตัดสิน แม้วันที่ล้มลง จะยิ้มสู้ไหวเพื่อใคร สักคนที่รักและหวังดี หนึ่งชีวิตที่มีเวลาเท่านั้นจะตอบ เธอ ให้เวลาเท่านั้นพิสูจน์ หัวใจ ในวันที่ดวงอาทิตย์ร้อนแรงแต่เผาใจ โหดร้ายเพียงใดทางที่โรยไปด้วยความน้ำทิ่มแทง จิตใจ ไม่ยอมให้ใครตัดสินแม้วันที่ล้มลง และจะยิ้มสู้ไหวเพื่อใครสักคนที่รักและหวังดี หนึ่งชีวิตที่มีเวลาเท่านั้นจะตอบ คำถาม ให้เวลาเท่านั้นพิสูจน์ หัวใจ และเวลาเท่านั้นจะตอบ ในวันที่ดวงอาทิตย์ร้อนแรงแผดเผาใจ โหดร้ายเพียงใดทางที่โรยไปด้วยความน้ำทิ่มแทง จิตใจ